มาดูปลาช่อนนะครับ ตอนที่มันตัวเล็กๆ มันจะเป็นแบบนี้ นี่คือลูกปลาช่อน เยอะมาก นี่คือหนึ่งฝูงนะครับ แม่มันจะคอยเฝ้าอยู่ห่างๆ ไม่ให้ปลาอื่นมารบกวนเด็ดขาด ถ้าปลาตัวอื่นมารบกวน แม่มันจะมากิน มากินโดยทันที กินตัวอื่นนะ ไปละ